สวัสดีครับ ลุงจงป้าเสริมมาแล้ว มื้อนี้ก็ตามที่ลุงจงเคยเว้าไว้ว่าสิพามาแวะเยี่ยมแปลงของอาวโน่ครับ แปลงข้าวโพดของอาวโน่ ผู้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยงให้ลุงจงนี่แหละครับ แปลงอยู่ติดกันเนาะ พอดีมื้อนี้ก็ลุงจงแวะมาไฮ่เจ้าของ แล้วก็สิแวะพาเพื่อนๆ ไปแวะแปลงของอาวโน่ แล้วก็พาไปเล่นนำเพิ่นเนาะ แวะเข้าไปเล่นนำเพิ่น เพราะว่าได้ยินข่าวว่าสิหักข้าวโพดว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิพาแวะเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวโพดเพิ่นอยู่ข้างทางพี่น้องเนี่ย ลุงจงขี่รถมาก็ ปุ้ย ข้าวโพดแหม คืองามคักแท้ กำลังออกดอก กำลังเป็นฝักน้อยๆ ครับ ป่าหญ้าก็บ่ค่อยรกปานใดเนาะพี่น้องเนาะ งามอยู่พี่น้อง งาม งามอีหลีล่ะ ท่วมหัวยื่นมือพุ้น บ่ต่ำกว่า 2 เมตรแหละครับพี่น้อง ฝักก็ฝักคู่พุ้นนี่เนี่ย โอ้ งามงามงามพี่น้อง งามคัก เดี๋ยวลุงจงสิพาแวะเข้าไปถามข่าว เข้าไปเล่นนำเพิ่นเนาะ เซาเฮ็ดนาเลยแม่นบ่ ซื้อข้าวกินดีกว่าซั่น
จังนุ่มดี
เอ้ย แต่ก่อนนี่เป็นนาหมดเลยในแปลงนี่เนาะ มีไฮ่แต่หม่องโน้นๆ พุ้นเนาะ แม่น เดี๋ยวนี้เป็นไฮ่ข้าวโพดหมดเลย เฮ็ดแต่ไฮ่ข้าวโพด โอ้ ครับครับ ป๊าด ข้าวโพดมันคืองามแท้ โอ้ เพิ่นกำลังหักข้าวโพดพี่น้อง อายุได้จักเดือนจักมื้อแล้วล่ะเนี่ย ข้าวโพดมันคืองามแท้
110 มื้อพอ
เฮาก็เบิ่งข้าวโพดเฮาคือเก่าล่ะ
บ่ยากดอก มีพี่เลี้ยงอยู่ใกล้ บ่ยาก บ่ขึ้นยากดอก <laughs> มีพี่เลี้ยง มีพี่เลี้ยง
เมษาอะไรบ่รู้เนี่ย
ฮะ
นี่ 6 เมษา
อันนี้ 6 เมษา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา 3 เดือน
3 เดือนจักมื้อ
วันที่ 6 วันที่ 6 มื้อนี้ก็ 18
เออ ร้อยจักมื้อ
ร้อย
8 บวก 8
ร้อย
8 บวก 9 นะ 99 มื้อ
103 มื้อ
เออ
แม่นบ่
เอ้า 6 เมษาเนาะ
วันที่ 6 เนี่ย 6 7 8 113 110 มื้อ 113 มื้อ 113 มื้อ 113 มื้อพอดี บ่แม่น 103
บักนั่นว่าแต่ได้ 95 มันเกี่ยวอย่างเดียว เกี่ยวอย่างเดียว 95 มื้อนั่นว่า
แล้วโพดรถเขาจมมันดีดบ่ออก
อ๋อ
ไหนมันแตก คันเขาเกี่ยวเร็วหลายนะ
ไม่แตกราคาบ่ได้
อ๋อ ความชื้นก็หลายติ
เออ
อย่างน้อยก็ 105 มื้อ
ยังว่า เออ ไพโอเนียนี่ก็เข้าท่าอยู่เว้ย มันพันธุ์นี่วะ
เฮาบ่ได้ฟ้าวก็บ่เป็นหยังแล้วเนาะ แม่นบ่
แม่น
เฮาฟ้าวอยากใช้เงิน
<laughs> ฟ้าวแม่นฟ้าวอยากใช้เงิน
เดี๋ยวฟ้าวอยากใช้เงิน
มื้อนี้ลุงจงพามาเบิ่งสวน พามาเบิ่งไฮ่ของแปลงของอาวโน่ ของอาวโน่อาเพ็ญ มื้อนี้เพิ่นกำลังหักครับแปลงหนึ่ง แปลงนี้ว่าไพโอเนีย ไพโอเนียหยังก่อ
433
ไพโอเนีย 433 ฝักก็เป็นฝัก โอ้ สองฝักก็มีเนาะ สองฝักก็มีพี่น้อง สองฝักบักใหญ่เลยนี่ก็ได้ มื้อนี้พามาเบิ่งแปลงที่ลุงจงเคยบอกว่าสิเข้ามาเบิ่งแปลงของพี่เลี้ยงลุงจงนี่แหละ เพิ่นเป็นพี่เลี้ยงให้ ฝักกะเดี๋ยวลุงจงเปิดให้เบิ่ง
ใส่ยักมักไงมักนาวปอกคายลงไป
นี่พี่น้องฝัก โอ้ งามสุดปัดคือกันเลยเว้ยนี่ก็ได้เนาะ เนี่ยฝักพี่น้อง โอ้ ฝักก็งามอยู่ครับ สุดปัดเลยเนาะ ข้าวโพดซุมื้อนี้เนาะ พันธุ์มันมาดีครับ พันธุ์มันมาดี สองฝักคู่ สองฝักคู่ก็หลาย ต้นบักสูงเลย 2 เมตรเลยพี่น้องครับ โอ้ ข้าวโพดไหม งามแท้ๆ ว่ะ เพิ่นมืออาชีพเนาะ เซาเฮ็ดนาเลยแม่นบ่ นาแต่ก่อนนี่หม่องนี้เป็นนาเด้พี่น้อง แต่ก่อนหม่องนี้เป็นนาหมด เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เฮ็ดนาเลยครับ ซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกินดีกว่า
ซื้อข้าวกินดีกว่าซั่น
จังนุ่มดี
เอ้ย แต่ก่อนนี่เป็นนาหมดเลยในแปลงนี่เนาะ มีไฮ่แต่หม่องโน้นๆ พุ้นเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เป็นไฮ่ข้าวโพดหมดเลย เฮ็ดแต่ไฮ่ข้าวโพด มื้อนี้เพิ่นหักใส่มือครับ เพราะว่าพื้นที่มันบ่หลายเนาะ
บ่หลาย 2 ไร่
พื้นที่บ่หลาย 2 ไร่ ข้าวโพดหยอดตั้งแต่เดือน
6 เมษา
6 เมษาว่าซั่นเพิ่นว่า อายุได้ 110 มื้อ 113 มื้อพอดีเพิ่นเลยหักพี่น้อง โอ้ หักไปแจดว่าซั่นว่าเนาะ 2 ไร่พี่น้อง ฝักข้าวโพดก็งามอยู่ครับ ฝั่งพุ้นก็อายุได้หลายปานใดแล้วฝั่งพุ้นนะ
อ้าว นั่นที่บด 2 เดือนอยู่เลย
อันนั้น 60 วันนะพี่น้อง
60 วันแล้ว เออ งอกแก่นะ
อันนี้ไพโอเนียคือกัน
P455
พันธุ์เดียวกันครับ แต่ว่าคนละรหัสเนาะ
คนละเบอร์
คนละเบอร์ โอ้ อันนี้ก็ฝักคู่คือกันพี่น้อง ฝักคู่กำลังออกแอ้ออกฝักกำลัง โอ้ ข้าวโพดมันคืองามคักแท้ 2 เมตรกว่าพุ่นตัวนี้
ยืดหนีกันแล้วเพิ่นน่ะ
ถืกฝนส่งซะแล้วพี่น้องเอ้ย ยืดบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ สูงลิ่วเลย 2 เมตรเกือบ 3 เมตรพุ่นละครับ มื้อนี้ลุงจงก็เลยได้โอกาสมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าลุงจงว่าสิเข้ามาเยี่ยมเยียนแปลงนี้ว่าซั่นว่า เลาะบ่ทั่วดอกพี่น้อง หลายหม่องโพด พอดีมาพ้อเจ้าของเพิ่นกำลังหักอยู่พอดีนะ อันนี้ก็อยู่ในรถ ในรถที่ โอ้ย ข้าวโพดไหม ราคาเป็นจั่งใดล่ะ เพิ่นอันเจ้านั้นไปขายได้หลายบ่ ได้ราคาบ่
65 อยู่ มันเท่าไหร่ นี่ความชื้น
ความชื้น 33
66
65 66
66
มันก็สิอยู่ระหว่างนี้ล่ะ
ระหว่างนี้ล่ะ
ราคา ข่าวก็มีข่าวอันลงในยูทูบกับข่าวอันแบบว่าอันโรงงานอาหารสัตว์บ่ซื้อว่าติ
เป็นข่าวปลอม
บางเทื่อก็ข่าวเอาอันนั้นเนาะ ข่าวเอาอัน เอาเรตติ้ง เอานั่นซื่อๆ
แม่น
ข่าวเอาผู้ชมซื่อๆ ผู้ติดตาม บางเทื่อก็ข่าวปลอม คันซั่นมันขายบ่ได้ดอกแม่นบ่
แม่น หวานช่วงบ่ายมันแฮงเลยเนาะฝน
ช่วงค่ำบ่หึ เพราะว่าช่วงบ่ายข้อยออกไปบ้านท่าเสา บ้านเฮาบ่ทันตก กลับมาจั่งตก
อยู่ให้ช่วงบ่ายอะ
ช่วง บ่แม่นช่วงแลงๆ
มันตกสองเที่ยพุ่นเด้
เออ
4 โมงแลงน่ะ
มันน้ำไหลคลองเด้อ
ไพโอเนีย เพิ่นใส่หลายยี่ห้อหลายพันธุ์เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไร่หลายเนาะ เพิ่นเฮ็ดไร่หลาย ใส่หมดซุพันธุ์เนาะ ว่าแต่มีในตลาดแม่นบ่
เออ
<laughs> ลองหมดซุพันธุ์ ว่าแต่มีในตลาดครับ
328
ว่าแต่มีขาย
แล้วก็ 301 303 789 เอามาปั๊บ ทีนี้ลอง
คันเจ้าที่เฮ็ดหลังนา เจ้าลอง 789 เด้อ แต่ที่คือ โอ้ย ปัก
789 ก็ปักบ่ธรรมดา
เขาจะอย่าให้น้ำขาด น้ำหนักก็ดี หนักไงที่ละเนี่ย มันน้ำหนักมันดี
ลองเบิ่งจักถุงก็ได้ตั๊วเนาะแม่นบ่ เทื่อละถุง เทื่อละถุง
เมื่อกี้ก็ใส่ 789 อยู่นี่ เกี่ยวในไหลผิดกันเลยล่ะ ของ แปซิฟิกเนาะ 789 แปซิฟิก
523 น่ะก็บ่สูง อันนี้มันสูง ข่อยบ่มักคน เบิ่งดูข่อย ฝักมันน่ะ เพียงหน้าข่อยโลด 789 บ่สูง 789 ได้ก้มหัก
อันนี้ปลูกหน้าแล้งแล้วเนาะ เมษาเนาะ ก็บ่ได้หด ได้ให้น้ำบ่ครับ
ใส่
ละ ยิง
โอ้ อันนี้แหละที่ว่าใส่สายน้ำหยดอะติ
ยิงตรงเลย เก็บสายไว้บัดเนี่ย มันถิ่มช่วงว่างนั่นน่ะ เหือดไปเลยบางห้าน่ะ แม่ดินมันเหือดเร็วอ่ะ
โอ้ย ก็น้อยเดียวหนึ่ง เวิ้งเดียว
ดินมันเก็บน้ำบ่อยู่
90 วัน
โอ้ เก็บสายไว้พุ่นเว้ย เห็นบ่ เพราะแต่ว่ามีฝนมีฟ้าเก็บสายซะแล้วเพิ่น
วังฝนกับวังสงกรานต์นั่นตัวมันบ่
ช่วงนั้นสายว่าท่านเก็บ
อ๋อ
มันออกดอก
อันเป็นสระน้ำพุ่งก็ดี
อยากหาเอา
แต่ว่าที่แรกมันสิลงทุนแน่ สาย
โอ้ ซื้อเทื่อเดียวกัน คุ้ม นี่โหด 7 โลเนี่ย
2 ไร่น่ะติ
2 ไร่กว่าๆ
กว่าอยู่ เพราะว่ามันเสียไป แต่เบิ่งเอาโพด 7 โลแล้วมันสิได้จักตัน
โอ้ย เขาเฮ็ดจังได๋ เจ้าของตันครึ่งก็บ่ได้
ตัน 8 2 ตันพอดี มันไล่สดอ่ะ มันเนี่ย
เฮามาเฮ็ดให้ได้ตันน้อยๆ ก็บ่ได้ ว่าหันเพิ่นเกี่ยวกับ 7 ไร่มันก็ได้ 9 ตัน มันก็ได้ส่ำนั้น
มื้ออื่นจ้างกุ๊กไก่สอบละ 200 ได้มื้ออื่น แซ่บอะ
ครับ ก็เป็นบรรยากาศไปแวะไปเล่นนำอาวโน่เนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังหักข้าวโพด ก็เลยบ่ได้รบกวนเวลาเพิ่นหลายปานใด ไปทักทายเยี่ยมเยียนพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงเพิ่นนิดหน่อย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีโอกาสเดี๋ยวพาไปเบิ่งแปลงอีกแปลงหนึ่งเนาะ